จงเข้าถึงภายในของตนให้ได้ คุณยังมีเวลา อย่าให้ความไม่รู้บางสิ่ง ปิดญาณบารมีของคุณ เมื่อญาณบารมีของคุณปิด ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณเอาของไปให้ แต่ไม่มีใครอยากรับ ถ้ารู้ตัวเองเร็วมากแค่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สงสัยก็ยิ่งอำนวยอวยชัยให้กับคุณเท่านั้น อย่าให้ความว่างเปล่าของความไม่รู้กลายเป็นศัตรูต่อจิตวิญญาณ ดวงวิญญาณมนุษย์มีศักยภาพสูงสุดคือการได้รู้ความจริงในทุกๆมิติของตัวเอง มีความสามารถในการประกอบกิจตามหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ที่ดี และในขณะเดียวกันก็ไม่หลงลืมว่าตัวเราเองคือดวงวิญญาณที่ต้องขัดเกลาตัวเองในระหว่างทางของการเป็นมนุษย์ เพื่อส่งทุกๆด้านของชีวิตให้เป็นวงล้อแห่งวัฏจักรอันเป็นนิรันดร การให้อภัยคนอื่นไม่ได้ทำให้อดีตดีขึ้น แต่ทำให้ปัจจุบันและอนาคตของคุณดีขึ้นต่างหาก เพราะคุณได้ให้ความผาสุกแก่ตัวเอง และสร้างพลังงานที่เป็นบวกมากขึ้นไว้ภายใน คนอื่นอาจเคยทำสิ่งที่ให้อภัยไม่ลง แม้อาจจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรที่เรายังฝังใจกับความรู้สึกที่เกิดการยึดตัวเองไว้กับความรู้สึกแย่ๆ รังแต่จะส่งผลร้ายต่ออารมณ์ของเรา และฉุดแรงสั่นสะเทือนให้ต่ำลง ผู้ที่ไม่สามารถให้อภัยคนอื่นที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด มีแต่จะตกเป็นเหยื่อเอง ลองจินตนาการถึงการแตกกับใครบางคนที่ทรยศคุณสิ แรกๆคุณอาจเจ็บและโกรธ พยายามออกห่างจากอีกฝ่าย แต่พอเวลาผ่านไปก็ลืมแล้ว กระทั่งคุณเจอเขาอีกคราว ความทรงจำที่ว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง ก็จะย้อนกลับมารวมถึงความเจ็บปวดด้วย เพราะคุณไม่ได้ให้อภัยเขาจริง การทำเช่นนี้มีแต่การทำร้ายจิตวิญญาณ และนำไปสู่การตัดสินใจที่ทำลายล้างได้ การให้อภัยไม่ใช่การยกโทษให้กับพฤติกรรมย่ำแย่ของผู้อื่น และไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชิญอีกฝ่ายกลับเข้ามาในชีวิตเสมอไป ก็แค่หมายความว่าเราจะไม่ปล่อยให้เขามีอำนาจ และควบคุมสภาวะทางอารมณ์ของเรานี่แหละ อีกฝ่ายถึงจะไม่อาจควบคุมโชคชะตาเราได้ การรักษาแรงสั่นสะเทือนให้สูงไว้เป็นเรื่องสำคัญ เวลาพยายามทำให้สิ่งที่หวังไว้เป็นจริง เพราะความรู้สึกต่างๆจะย้อนกลับมาแบบเท่าเทียมกัน เราจึงจำเป็นต้องชำนาญในทุกสิ่งที่ได้เรียนไปในบทก่อนๆ ให้อภัยตัวเองที่ตัดสินใจไม่ดี ขาดความเชื่อ ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง ให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่พลาดพลั้ง สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณเต็มใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยกรอบความคิดที่ดีขึ้น อโหสิแล้วเดินต่อไป ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The ANGEL Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ